ก็สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง พี ดี Auto Car วันนี้เรามีรถมานำเสนอครับ นั่นก็คือเจ้า Isuzu D-Max โฉมนี้จะเป็นโฉมรุ่น Super Titanium ครับ จะเป็นทรง standard นะครับ เป็นรุ่น เอส แอล เอ็กซ์ ตัวเตี้ย เน้นใช้งาน คันนี้เป็นโฉมผลิตปี สองพันสิบ ราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สามารถต่อรองได้นะครับ เรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่าครับ โดยด้านหน้าคันนี้ จะมาพร้อมกับโคมไฟแบบโคมทรงข้าวหลามตัดนะครับ จะได้เป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์ สภาพโคมไฟหน้าอาจจะมีหมองบ้างตามการใช้งานครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ คันนี้ได้เป็นกระจังหน้าสีโครเมียมครับ พร้อมโลโก้ Isuzu ตรงกลางครับ ถัดลงมาในส่วนของไฟตัดหมอก คันนี้มีติดตั้งมาให้ครับ เป็นไฟตัดหมอกทรงกลม ให้แสงสว่างได้อย่างชัดเจน สู้ได้ทุกสภาพอากาศ กระจกมองข้างของรุ่นนี้ได้เป็นกระจกแบบพับและปรับไฟฟ้าครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวภายในโคม ทำให้รถดูดีมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของฟิล์มกรองแสง ติดตั้งมาให้เรียบร้อยรอบคันครับ ในส่วนล้อของคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ยังสภาพดีทั้งสี่เส้น สามารถใช้งานต่อได้อีกยาวๆครับ ตัวถัง สีรถสภาพดี สีสวยครับ สำหรับโป่งซุ้มล้อ มีตีโป่งออกมาให้เล็กน้อยนะครับ เพื่อความดูดี และทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น มาต่อในส่วนของด้านท้ายนะครับ คันนี้กระบะท้ายได้เป็นกระบะขนาดใหญ่ครับ มีแม็กไลเนอร์ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อย พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานครับ ในส่วนของไฟท้าย ได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงาน สภาพสวยใส ไม่มีแตกร้าวนะครับ มือจับเปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียม โลโก้และสติกเกอร์ต่างๆ ยังอยู่ครบทุกจุดครับ มาต่อในส่วนของภายในนะครับ คันนี้ภายในสะอาดครับ ภายในคันนี้จะออกไปในแนวโทนสีดำครับ ในส่วนของช่องแอร์ จะเป็นช่องแอร์แบบทรงกลมครับ ทั้งสี่ช่อง สามารถหมุนปรับทิศทางลมได้ หรือว่าปิดช่องแอร์ได้นะครับ ไฟฉุกเฉินจะติดตั้งอยู่บริเวณตรงกลางครับ เห็นได้ง่ายครับ ในส่วนของวิทยุ ได้เป็นวิทยุเดิมโรงงาน สามารถเล่นแผ่นซีดีฟัง เอ็ม พี สาม ฟังวิทยุได้ปกติครับ เสียงดังฟังชัด ในส่วนของระบบแอร์ จะเป็นแบบสวิตช์มือหมุนครับ ใช้งานง่าย ทำความเข้าใจง่ายครับ ในส่วนของพวงมาลัย คันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบสีก้าน พร้อมโลโก้ Isuzu ตรงกลางครับ พวงมาลัยหมุนคล่อง จับกระชับมือครับ ในส่วนของเกียร์ จะได้เป็นเกียร์แบบธรรมดา ห้า สปีดครับ เบรกมือ เป็นแบบก้านดึงปกติพื้นฐานทั่วไปครับ ในส่วนของเบาะ ได้เป็นเบาะผ้า สามารถปรับได้แบบแมนนวลนะครับ เบาะสภาพดีไม่มีฉีกขาดครับ สภาพเบาะเหมือนใหม่ครับ ในส่วนของแผงประตู สภาพดีไม่มีรอยนะครับ กระจกได้เป็นกระจกขึ้นลงไฟฟ้าทั้งสองบาน ส่วนกระจกมองข้างเป็นสวิตช์ปรับไฟฟ้าครับ จะอยู่ตรงบริเวณที่พักแขน แผงประตูมีช่องวางของและวางขวดน้ำให้นะครับ ในส่วนของเลขไมล์ คันนี้วิ่งไปประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ากิโลเมตรนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยครับผม รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี สภาพห้องเครื่องสวยเดิมไม่เคยผ่านการชนครับ หากใครสนใจ อยากดูรถ หรืออยากทดลองขับ สามารถดูรถได้ที่ตัวเมือง จังหวัดสระแก้ว แล้วถ้าใครกำลังมองหารถใช้งาน ขอฝากคันนี้ไว้พิจารณาอีกสักคันครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ กับราคาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ถูกใจสามารถต่อรองได้นะครับ รถพร้อมใช้งาน ซื้อไปไม่ต้องเก็บงานเพิ่ม สามารถใช้งานได้เลย หากสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงครับ โดยจะมีเบอร์โทรและรายละเอียดการติดต่อ อยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป และที่สำคัญ ท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณีนะครับ ท่านควรไปดูรถ ตรวจสอบเอกสาร ก่อนทำการซื้อขาย ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง พี ดี Auto Car สำหรับวันนี้สวัสดีครับ